ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาทำบ่อเลี้ยงกุ้งฝอยนะครับ แบบไม่ใช้ ออกซิเจนนะครับ ตอนนี้นะครับผมจะทดลองเลี้ยง นะครับบ่อ ทดลองเลี้ยงกุ้งฝอยนะครับ ซึ่งพ่อแม่พันธุ์นะครับของกุ้งฝอยผมก็จะไปหาดักเอาตามธรรมชาตินะครับ ตามบ่อธรรมชาติแล้วผมจะมาใส่ไว้ในบ่อตรงนี้นะครับ เป็นบ่อทดลองเลี้ยงนะครับ ส่วน น้ำนะครับ น้ำใส่ไว้ในบ่อผมจะ เอาน้ำใส่ไว้ในบ่อประมาณ 3-4 วันนะครับ น้ำใส่ไว้ 3-4 วัน จากนั้นผมจะหาวัชพืชนะครับพวก ประเภทจอกแหนนะครับสาหร่ายหางกระรอกมาใส่นะครับ ครับติดตามชมนะครับ ว่า จะรอด หรือไม่รอดนะครับ ครับมาดูกันครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมนำ จอกนะครับ จอกและ สาหร่ายหางกระรอกนะครับ มาลงนะครับเพื่อให้ ปรับสภาพน้ำนะครับ ปรับสภาพน้ำเพื่อจะเอา กุ้งฝอยมาลงนะครับ ตอนนี้กำลัง เตรียมนะครับ เตรียมบ่อเพื่อ ลงกุ้งนะครับ ตอนนี้เป็นสาหร่ายหางกระรอกนะครับ เก็บมาจาก บ่อนะครับ จากธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวหลังปีใหม่นะครับ หลังปีใหม่เดี๋ยวผมจะเอากุ้งมาลงนะครับ ช่วงนี้ก็ให้ น้ำนะครับ น้ำประปานะครับให้คลอรีนมันระเหยไปก่อนนะครับ ครับสาหร่ายครับ เดี๋ยวผมจะไปหามาเพิ่มอีกนะครับสาหร่ายสำหรับสาหร่าย เพื่อให้มันเป็นที่อยู่อาศัยของกุ้งนะครับ นี่ครับ การเตรียมบ่อก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นบ่อทดลองนะครับ บ่อทดลองเลี้ยงนะครับ ทำที่กันแดดไปด้วยนะครับ ถ้ารอดก็ เดี๋ยวผมจะมาแบ่งปันนะครับ แบ่งปันความรู้ในการเลี้ยงกุ้งฝอยนะครับ ปัจจุบันกุ้งฝอยนะครับ หา ยากมากนะครับ หายากมาก สำหรับราคาซื้อขายในตลาดก็ กิโลกรัมละ300นะครับ300 ถึง 400 บาทนะครับ ก็ถือว่าราคาสูงพอสมควรนะครับ ถ้วยหนึ่งก็ถ้าขายเป็นถ้วยนะครับ ถ้วยเล็กๆก็ถ้วยละ20-30 บาทแล้วครับ ผมจึง อยากจะทดลองเลี้ยงนะครับ ผมดูนะครับดูจากหลายๆคลิปแล้วนะครับ หลายๆคนนะครับที่ทดลองเลี้ยงนะครับ ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ เนื่องจาก กุ้ง นอกน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดู วิธีการนะครับ เอากุ้ง ลงมาปล่อยนะครับ วิธีการเอากุ้งลงมาปล่อย แล้วก็ วิธีการให้อาหารนะครับ ต่อไปนะครับ นี่ครับ ทิ้งไว้ประมาณ 3-4 วันนะครับ ครับสำหรับ วันนี้นะครับ หลังจากที่ผมได้ เปิดน้ำใส่บ่อไว้นะครับ 3-4 วันแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาหากุ้งนะครับ หากุ้ง ไปปล่อยใส่บ่อทดลองเลี้ยงของผมนะครับ วันนี้ผมเอามา6หลังนะครับ ก็จะมาใส่ไว้ที่เดิมเลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ก็เป็นเหยื่อสูตร ลำคั่วนะครับผสมกับอาหารปลาดุกนะครับ ผมจะใส่ไว้ตรงนี้ครับ ใส่ไว้ตรงนี้ครับหนึ่งหลังครับ นี่นะครับผมจะใส่ไว้ตรงนี้ครับหนึ่งหลังครับ ลำผสมกับอาหารปลาดุกนะครับ ดักไว้ ครับแล้วพรุ่งนี้ผมจะมาดู พรุ่งนี้ผมจะปล่อยกุ้งลงบ่อนะครับ แล้วก็หลังที่สองนะครับผมจะใส่ไว้ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับหลังที่สองครับ ผมได้ไปดักกุ้งไว้เมื่อวานนะครับเพื่อที่จะเอามา ใส่บ่อเลี้ยงนะครับก็ ถือว่า ได้เยอะพอสมควรนะครับ วันนี้ผมจะมา ปล่อยลงบ่อเลยนะครับบ่อที่เตรียมไว้ครับ เนี่ยครับ วันนี้ผมจะปล่อยลงบ่อนะครับ วันนี้ที่ได้มาก็ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะแยกปลาแยก ตัวที่ตายออกก่อนครับ แล้วผมจะเอาตัวที่ แข็งแรงนะครับ ลงไว้ในบ่อ ที่เราเตรียมไว้นะครับ มาดูการปล่อยกันเลยครับ นี่นะครับผมก็จะใส่น้ำไว้ นิดเดียวนะครับ แล้วทีนี้ผมก็จะ ค่อยๆเอาน้ำนะครับเอาน้ำลงไปใน ภาชนะที่เราใส่นะครับ นี่ครับค่อยๆปล่อยลงไปครับ ค่อยๆค่อยๆปล่อยลงไปนะครับ สำหรับตัวที่เขาแข็งแรงนะครับเขาก็จะกระโดดออกนะครับเขาก็จะ ลอยน้ำออกนะครับ เพื่อให้เขาปรับอุณหภูมิก่อนนะครับ ปล่อยไปก่อนครับ นี่ครับ ถือว่าแข็งแรงนะครับกุ้งที่ได้มาครับ กุ้งฝอยจากธรรมชาติครับ นี่ครับก็จะค่อยๆกระโดดออกไปนะครับ นี่ครับออกไปแล้วครับ ครับ ไปแล้วครับ นี่ครับไปแล้วครับ เดินออกไปแล้วครับ นี่ครับเขาก็จะค่อยๆไต่ออกไปนะครับ ส่วนตัวที่ยังไม่ลงมาก็ เดี๋ยวเขาก็ จะลงมาของเขาเองนะครับ นี่ครับ ไปอยู่บ้านใหม่กันนะครับ นี่ครับ มีแต่ตัวโตๆนะครับ กุ้งฝอย ตอนนี้คือไม่ใช้ออกซิเจนนะครับ ทดลองเลี้ยงโดยไม่ใช้ออกซิเจนนะครับ จะเลี้ยง จำลองจากธรรมชาตินะครับ จะดูจากธรรมชาติ เขาก็จะค่อยๆนะครับค่อยๆเดินออกไปทีละตัวสองตัวนะครับนี่ครับ เขาก็มานี่ครับ เขาก็จะเข้ามาอยู่ใน สาหร่ายที่เราเตรียมไว้นะครับ ไปแล้วครับ เหลือเยอะครับ ให้เขาปรับสภาพน้ำของเขาเองนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปเรื่อยครับไปเรื่อย บ่อที่สองครับ นี่นะครับ บ่อที่สองครับผม กุ้งตัวสวยๆเลยนะครับ จะสังเกตได้ว่ากุ้งฤดูนี้นะครับยังไม่ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยวางไข่นะครับ นี่ครับตัวไข่ก็มีครับ นี่ครับ ตัวนี้ไข่ครับ ตัวใหญ่ครับ นี่ครับ ตัวที่ไข่ก็มีนะครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังปรับสภาพน้ำอยู่นะครับ ปรับสภาพร่างกายนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่า กุ้งที่ผมปล่อยนะครับ มันจะเติบโตหรือว่า แต่มันก็จะมีบางส่วนนะครับมีบางส่วนที่ ตายนะครับที่ไม่รอดครับ ไม่ได้รอด 100% นะครับ เพราะว่าเราต้องเข้าใจด้วยว่า กุ้งที่เราดักมานะครับมาจากธรรมชาตินะครับ แล้วเรามาลงบ่อ แบบนี้นะครับ ก็จะไม่รอด 100% นะครับ ส่วนบ่อที่ เขาเลี้ยงนะครับเลี้ยงใส่ออกซิเจนนะครับก็จะ มีข้อดีและข้อเสียเช่นกันนะครับ ข้อดีก็คือ การให้ออกซิเจนของกุ้งนะครับจะทำให้กุ้งมีอากาศหายใจ นะครับ แต่เมื่อใดที่ ออกซิเจนนะครับเสียหรือไฟดับนะครับ อาจจะทำให้กุ้งน็อกได้นะครับ อาจจะทำให้กุ้งน็อกน้ำได้นะครับ ส่วนวิธีนี้นะครับวิธี การเลี้ยงแบบไม่ใช้ออกซิเจนนะครับก็ ผมก็ยังไม่ การันตีนะครับไม่ฟันธง 100% ว่า เขาจะรอดนะครับ ตอนนี้เป็นบ่อ ทดลองเลี้ยงนะครับ บ่อทดลองเลี้ยง เดี๋ยวเรามา ค่อยมาติดตาม ดูอีกทีนะครับว่ากุ้งฝอยที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ จะ ขยายพันธุ์ไหมหรือว่า จะรอด มากน้อยแค่ไหนนะครับ ครับขอบคุณที่รับชมและติดตามครับผม